กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่งวันที่ สาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่ สอง บทที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ครับ สาธุ <coughs> บทที่ สิบสี่ มหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhūsatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhamma dhammasamayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho ภควาภิกขุอมันเตเหสิเยปุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุหุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตินามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตเหติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวโหจะ สิโลกมนุษกสามิ ตัทธภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริคาภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน อุทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัทภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนัตตมัทคุงทิสาสัพพาภูตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตะสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยคานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรโทปสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนมามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตาปสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตาปสสติยคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานะทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจะนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุภิโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสา อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตรธาจะอาคูนาคายสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนมัชฌะปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภะ ยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเคมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังจิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทมะนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรนะ สเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมะโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสทกายสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวดังเวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวละมันทวะลาหกาวสูนังวาสะโวเซโทสักโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตเยสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริ t กาจโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหโอทาตะขยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหารัคชามิสกาจยสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจยสสิโน สัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคัจชุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหสันนังอุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสทเสทะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนะอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิ ทะโกจินังอิทธิ อิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตลมาหันจะสรังอดวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอะสยังวาเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจกุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสสนังตี วีตราเคหิปกมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวรณะสมัทธสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสรคณะ ลักขณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตระสตะมังคลานุภาเวนะชาพนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปาระ มิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนาวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชาละ พิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคาโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพะ ตวนะภูมิคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสาพมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตยขัตตะยักขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนะขัตตะยักขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนะขัตตะยักขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาขเมยยานะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทติตัมปหินันตังอปปัตตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันยโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามน มนุพรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวกิจมาตปังโงชัญญามรณังสุเวพึงกระทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตามาตันทิตังตังเวภัทเทกระโตติสันโตอจิคิตะเม อาจิกขิตะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณะ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังอริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ จบคลิปที่สองครับ